ผมธนพลคงกระพันธ์รับหน้าที่บรรยายครับ วันนี้เราไปกันที่เวทีมวยลุมพินีแห่งใหม่ครับถนนรามอินทราเป็นหน้าที่ของจ่าทุยแสงมรกตครับเจ้าของศึกมรกต เจ้าของ ศึกแสงมรกตนะครับ คู่แรกที่ท่านจะได้รับชมนะครับ ก็เป็นการ แข่งขัน ในคู่ที่ 3 ครับยอดเพชร ดาบแป๋งนครบาลครับเจอกับเดชณรงค์เกียรติเจริญชัยนะครับ นี่ครับเป็นยกที่3นะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ครับ ทางด้านของยอดเพชรนี่ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลมานะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรหัวไซสาธิตซีดี ส่วนเดชณรงค์ครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่า ฟอร์มนี่มา เจ๋งเป้งเลยครับ3ไฟต์ล่าสุดนี่ชนะน็อกทั้งหมดเลยครับชนะน็อกทางด้านเพชรเอกปัตตานีในยกที่3แล้วก็มาชนะน็อกดาวรุ่งจิตเมืองนนท์ในยกที่4ไฟต์ล่าสุดครับ ชนะน็อกเกาะสมุยเจ้าทะเลทองในยกที่4เช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นยกที่3นะครับสถานการณ์2ยกแรกครับเดชณรงค์ครับ ได้เปรียบก่อนครับ3-2ยกนี้เป็นยกที่3ครับ ยังเป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาครับ เดชณรงค์ มาวางลูกนี้ พยายามจะเข้าในครับ สู้ในกันแล้วครับจังหวะนี้ ยัดลูกนี้ไปเอาคืนได้ไหมยอดเพชร โอ้โหเหลี่ยมจังหวะนี้ทำได้ดีจริงๆครับ พยายามเอาคืนครับเดชณรงค์ ฟอร์มสวยหรูครับ มุมน้ำเงิน เดชณรงค์ชนะน็อกมา3ไฟต์ติดกันครับ3ไฟต์ล่าสุดอ้าวเจอจังหวะนี้เข้าไปครับมีศอก พยายามจะหักพลิกแล้วก็ดูครับจังหวะของเดชณรงค์พยายามจะขวางหน้าไว้ครับยอดเพชรมาวางขวาเอาคืนไป ขยับเข้าหาครับ เข้าในอีกแล้วครับ ยอดเพชร โอ้ยโดนจังหวะนี้เหมือนกันครับ พยายามครับยัง ต้องว่ากันต่อไป วางแข้งซ้ายครับพยายามจะเตะเอาคืนครับแต่ไม่โดนครับอ๋อแล้วจังหวะนี้ตั้งกำแพง แล้วดูครับเข่าทีต่อทีผลักออกแล้วครับไม่ปะทะแล้วครับ ยอดเพชรไม่เอาครับวงในคออยู่วงนอกอย่างนี้ดีกว่า มาดูครับเดชณรงค์พยายามจะขวาครับแม่เจอแข้งขวาดักเข้าไปเอาคืนได้ทันควันเหมือนกันครับเดชณรงค์ เอาจังหวะนี้เอาล้มลงไปอีกแล้วครับ ทำได้ครับแต่จังหวะสุดท้ายล้มลงไปครับเดชณรงค์ แล้วดูจังหวะนี้ครับ พยายามจะเกี่ยวครับทางด้านของยอดเพชร อ้าว โอ้โหเจอดอกนี้เข้าไป หมดยกที่3ครับดูครับแม่ลีลาของยอดเพชร มั่นใจแล้วครับสถานการณ์นี่ ต้องบอกว่ายังอยู่ที่เดชณรงค์อยู่ครับ ยังอยู่ที่เดชณรงค์ครับได้เปรียบอยู่19ครับ 5-4 ก็มีครับมาว่ากันต่อครับยกที่4เอาละครับโอ้โหแม่นี่มาจังหวะนี้ครับเหวี่ยงล้มลงไปเลยครับทางด้านของยอดเพชรเหวี่ยงทางด้านเดชณรงค์ล้มลงไป พยายามจะเดินคว้าคอครับแต่ยอดเพชรไม่เอาแล้วครับไม่ปะทะครับรอดักนี่แหละครับขวาแล้วข่าไว้เดชณรงค์ก็ตีเข่าเอาคืน โอ้ยยัดไส้เข้าไป พยายามครับ แม่มีหมัดนำก่อนเข้าใน พยายามจะเอาคืนครับ แต่ดูครับแกสู้เข่าครับ ยกนี้ยอดเพชร ยกที่แล้วไม่ปะทะครับอาศัยดักวงนอกแต่ดูครับเดชณรงค์ได้ เหมือนกัน ยังไง แม่สู้กันต่อครับ เปิดทีครับ จังหวะนี้ทำได้ดีครับ มีหมัดนำก่อนโอ้ยแล้วจังหวะนี้แม่มีขวาเอาคืนเอาแล้วจังหวะสุดท้ายแม่ยอดเพชร โดนเข้าไปครับจังหวะนี้มีเฮนะครับเดชณรงค์ทำได้ดีครับจังหวะนี้ ขยับเข้าหาอีกโดนแข้งขวา แข้งขวาอีกทีหนึ่งตั้งกำแพงไว้ พยายามจะคว้าคอให้ได้ครับเดชณรงค์ ดูครับมีหมัดรอดักอยู่เดินต่อเนื่องครับเข้าไปทำได้ดีครับแต่ดูยังมีโต้มีเถียงครับยอดเพชร เด้งตี อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับแม่ โอ้โหชิงจังหวะได้ดีกว่าครับยอดเพชรอ้าวดูครับดูจังหวะไปโอ้ยเดชณรงค์โดนเข้าไปชุดนี้รับไปเต็มๆแม่ยังมีเอาคืน ไปแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ยอดเพชร รัด เอวเลยครับ ทำอะไรไม่ได้ครับเดชณรงค์ พยายามจะเดินอีกครับแต่ดูครับตั้งกำแพง ดักไว้แล้วครับยอดเพชร รอแล้วครับรอดักแล้วครับ เดชณรงค์ต้องเร่งเอาคืนครับ ยังมีโอกาสยังมีโอกาสอ้าวสู้เข่ากันให้ดูเฮครับเสียงเฮของเดชณรงค์ อ้าวแล้วดูจังหวะนี้ ยังไง แกเสียเปรียบรูปร่างอยู่แล้วครับยอดเพชร แต่แกสู้ในได้ดีครับจังหวะนี้กรรมการอภิศักดิ์คำละเอียดครับ ต้องแยก หมดยกที่4ครับดูครับลีลาของยอดเพชร มั่นใจนะครับ ก็เหนื่อยหน่อยครับสำหรับคนนี้ครับ ส่วนคนนี้ก็สบายสบาย สถานการณ์หมด4ยกครับโอ้โหราคาพลิกกลับมาอยู่ทางด้านยอดเพชร ดาบแป๋งนครบาลครับ พลิกกลับมาเป็นต่อ 8-1 ครับยกสุดท้ายครับเดชณรงค์ต้องเดินครับ แล้วดูจังหวะหลักเหลี่ยมของยอดเพชร ครับต้องดูครับ เข่านี่ต้องยำให้ได้ทั้งยกเลยครับโอกาสถึงจะกลับมาเป็นผู้ชนะ เดินเข้าหาอีกทีครับ แล้วดูครับโอ้โห จังหวะนี้แม่ยอดเพชร ติดชึ่งติดชึ่งไปเรื่อยครับ เดชณรงค์ ต้องหันมาใช้หมัด แต่เสียงก็เงียบไปซะแล้วครับตอนนี้ เป็นล็อกแน่นเลยครับยอดเพชร แม่ยิงหมัด 1-2 ขวาคอได้ครับ แต่ก็ยังตีได้อยู่ครับเดชณรงค์ ยังมีลูกสุดท้าย ยังมีลูกฮึดครับเดชณรงค์ โอ้ต้องตั้งกำแพงนะครับยอดเพชร แล้วดูครับ ก็ยังมีโต้มีเถียงครับสำหรับทางด้านยอดเพชร เดินต่อครับ ก็เริ่มเงียบแล้วครับตอนนี้ สารภาพแล้วครับตอนนี้ เร่งไม่ขึ้นแล้วครับปลายยกสุดท้ายโดน อย่างนี้เข้าไปครับก็ ปิดกล่องแล้วล่ะครับอย่างนี้ หันไปมองครับพี่เลี้ยงบอกต้องเดินครับใช้กำปั้นครับใช้หมัดครับ ชูกำปั้นขึ้นมา แต่น้ำหนักครับน้ำหนักอาวุธก็แผ่วลงไปแล้วครับอย่างนี้ ขยับ ไปรอเสียงระฆังอย่างเดียวแหละครับตอนนี้ สำหรับศึกแสงมรกตนัดนี้ครับเป็นนัดประจำวันอังคารที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองครับ 20 พฤษภาคม 2557 ครับครบยกครับกรรมการอภิศักดิ์คำละเอียดครับรวบรวมคะแนน จากกรรมการทั้ง 3 ท่านครับไปที่ท่านสุดท้ายครับ กรรมการบุญขวัญรัตนรังสีครับแล้วก็ชูมือไปที่แดงครับ ยอดเพชร ดาบแป๋งนครบาลครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเดชณรงค์เกียรติเจริญชัยไป ครับผม